บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ข้าวนาปีนะครับถ้าเป็นข้าวหอมมะลิต้องสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทให้ได้ ไม่รู้คุณจะทำอะไรคุณจะทำมา ผมคิดว่าผมคิดได้คือคิดอย่างเดียวคือไปทำให้ข้าวราคาสูงขึ้น ถ้าเป็นข้าวทั่วไปเนี่ยที่นัดขอ เก้าพัน เนี่ย เก้าพัน อาจจะถึงแต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่ควรต่ำกว่า แปดพัน พี่น้องก็ได้มีกำไร สองพัน ดีไหมพี่น้อง เอาไหมครับ อันนี้นัดจะทำให้ นะครับรับปากว่าจะทำให้แล้วคอยดูแล้วกันว่าทำได้จริงหรือเปล่านะครับ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ายืนยันในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนโดยเฉพาะในเรื่องของราคาข้าวนะคะและที่สำคัญในส่วนของเกษตรกรชาวสวนยางพารากิโลละหนึ่งร้อยบาทวันนี้ค่ะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะมาตรการเร่งด่วนจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สู้วิกฤตเกษตรกรไทยช่วยเหลือทั้งเรื่องของข้าวสินค้าทางการเกษตรห้าพืชยางพาราไม้ผลไม้ยืนต้นภายในระยะเวลาสี่เดือนช่วยเหลือเกษตรกรในทุกๆกลุ่มเลยและที่สำคัญติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะและนอกจากนี้การเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพัดทำให้พี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่มนะคะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือถึงสองเด้งจากทางภาครัฐค่ะและเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ประเด็นนี้ช่วยเหลือเกษตรกรเข้าถึงสวัสดิการช่วยลดราคาต้นทุนด้านการผลิตทั้งเรื่องของข้าวนะคะแล้วก็ยางพาราด้วยติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะยืนยันเดินหน้าภายในระยะเวลาสามเดือนช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่มทั้งเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรชัดเจนในทุกประเด็นเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
การรวมตัวของพี่น้องเกษตรกรเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย มันจะทำให้อยู่รอด เกษตรกรทุกวันนี้ ถ้าบินเดี่ยวไปไม่รอดนะครับ มันต้องรวมตัวเป็นกลุ่ม เกษตรแปลงใหญ่ที่อธิบดีเอกวันนี้ไปไหนไม่มาเนี่ย บอกกี่ครั้งแล้วว่าคุณต้องรวมตัวเป็นเกษตรแปลงใหญ่ นะครับขับเคลื่อนไป นะครับสหกรณ์ คุณต้องไปช่วยคิดว่าคุณจะผลิตปุ๋ยยังไง คุณจะผลิตอาหารสัตว์ยังไงคุณสัตว์ทั้งสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ปีกสัตว์ทั้งหลายคุณจะทำยังไง ปุ๋ยคุณจะทำยังไงนะครับเราสามารถผลิตได้ถามว่าคุณภาพมันสู้กับเจ้าสัวได้ไหมทำไมมันจะไม่ได้ โดยเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ปุ๋ยสูตรไหนมันก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ แต่ว่าสิ่งที่เราทำพิเศษคือราคามันต้องต่ำทำให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้กัน พวกเรา ในฐานะเป็นผู้บริหารกระทรวงเกษตรและนะครับนิรันดร์กำกับดูแลกรมส่งเสริมสหกรณ์เพื่อการเกษตรต้องไปทำเพื่อการเกษตรจริงๆสหกรณ์ทั่วไปเนี่ยนะครับต้องให้เขาเข้มแข็ง ดังนั้นโครงการต่างๆนะครับโดยเฉพาะโครงการที่จะรองรับข้าวนาปีนี้ เลขามอสนะครับ อธิบดีกรมการข้าวมาไหมเนี่ย ให้รองมา วันหลังผมมีงานสำคัญอย่างนี้อธิบดีโปรดอย่าขาด โปรดอย่าขาดฟังอีกสักครั้ง ถ้าท่านขาดบ่อยๆชีวิตท่านจะขาดด้วยเหมือนกันนะไม่ใช่ครูนะ คือตั้งขึ้นมาแล้วต้องทำงานนะ ไม่ใช่ตั้งพอใครที่เป็นรัฐมนตรีแล้วไม่สนใจเรื่องที่ผมได้มอบหมายไปผมมอบหมายไปไม่สนใจนะครับเดี๋ยวผมไม่สนใจพวกคุณบ้างนะ เวลาพูดให้ใส่อารมณ์เนี่ยเพราะว่าโมโหนะ เวลาหันไปหาที่ไหนไม่มานี่ผมโมโหทุกครั้งเลย ไม่รู้เป็นโรคขาดลูกน้องไม่ได้ เนี่ยพอโมโหก็ลืมมาพูดอะไรแล้วเมื่อกี้
ให้ปลัดกระทรวงเกษตรและรัฐมนตรีช่วยของท่านไปคิดโครงการปุ๋ยที่มันราคาถูกไม่ต้องไปอุดหนุนคนมีกระตัง ดีไหมพี่น้อง เดี๋ยวนี้นวัตกรรมมันเท่ากับหมดสูตรแม่ปุ๋ยทั้งหลายนะข้าวที่อำเภอชุมแสงบ้านเนี่ยตำบลบางเคียนเนี่ยใช้สูตรไหนมันเหมือนกันหมดอะนะครับแต่เราต้องขายราคาต่ำยาฆ่าแมลงต้องต่ำ นะครับต้นทุนผลิตน้ำมันเนี่ยจะทำยังไงให้น้ำมันเนี่ยพี่น้องเวลาไถนาเนี่ยยุคนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้ควายใช้โคสมัยเหมือนสมัยก่อนนี่ใช้แทรกเตอร์เท่านั้นนะ นะครับ ดังนั้น ไปที่ตรงนี้มาภายในสิ้นเดือนตุลาต้องรู้แล้วว่าเราจะแก้ปัญหาราคาปุ๋ยยังไงราคาผลิตภัณฑ์อย่างอื่นน่ะจุลินทรีย์ชีวภัณฑ์ยาฆ่าแมลงยังไงอันนี้จะทำกันในโครงการรองรับข้าวนาปีการตัดยอดข้าวจากท้องตลาดณวันนี้ทุกวันนี้ประเทศไทยผลิตข้าวปีหนึ่งประมาณสามสิบล้านตันคนไทยเนี่ยส่งออกประมาณปีสิบล้านตันกินข้าวสมัยก่อนสิบล้านตันเดี๋ยวนี้กินน้อยเพราะคนกลัวอ้วน นะครับกินเหลือประมาณห้าถึงหกล้านตันเท่ากับข้าวค้างสต็อกทุกปีทุกปีสิบกว่าล้านตันมันไม่ข้าวราคาถูกได้ไงแล้วต้องตัดยอดข้าวออกโดยการชะลอขายข้าวนะครับโครงการนี้ทันข้าวนาปีและทันข้าวนาปังสมัยหน้าข้าวนาปีนะครับถ้าเป็นข้าวหอมมะลิต้องสูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นบาทให้ได้ ไม่รู้คุณจะทำอะไรคุณจะทำมา ผมคิดว่าผมคิดได้คือคิดอย่างเดียวคือไปทำให้ข้าวราคาสูงขึ้น ถ้าเป็นข้าวทั่วไปเนี่ยที่นัดขอ เก้าพัน เนี่ย เก้าพัน อาจจะถึงแต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่ควรต่ำกว่า แปดพัน พี่น้องจะได้มีกำไร สองพัน ดีไหมพี่น้อง เอาไหมครับ อันนี้นัดจะทำให้ นะครับรับปากว่าจะทำให้แล้วคอยดูแล้วกันว่าทำได้จริงหรือเปล่านะครับ
และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมยืนยันออกมาแล้วค่ะสำหรับการจ่ายเงินรอบที่สี่พี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิทะเบียนเกษตรกรรายละเอียดในการส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสจากกรมส่งเสริมการเกษตรใครที่ขึ้นสถานะว่าส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสกางกระเป๋ารอการโอนเงินในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถือว่าได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐและเด้งที่สองอย่าลืมลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัส ยี่สิบ ตุลาคมนี้ด้วยเช่นกันนะคะยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะและนอกจากนี้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราก็มีข่าวดีจากทางกยทมาฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยสำหรับใครที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการนะคะในการโค่นยางเก่าปลูกแทนด้วยยางพันธุ์ดีซึ่งในส่วนของกยทมีการปรับเพิ่มในการช่วยเหลือเป็นเกณฑ์ใหม่ไร่ละ สองพัน บาทค่ะส่วนโค่นยางเก่าปลูกแทนด้วยไม้ยืนต้นนะคะก็จากเดิมนะคะที่ให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อไร่ก็ปรับลดลงมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อไร่ใครสนใจติดต่อที่กยททุกสาขาทั่วประเทศใกล้บ้านท่านนะคะในการขอรับสิทธิ์ค่ะในการสนับสนุนการโค่นต้นยางด้วยทุนของตัวเองแล้วก็ปลูกแทนด้วยยางพันธุ์ดีหรือว่าไม้ยืนต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยค่ะและนอกจากนี้นะคะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ายังยืนยันในเรื่องของยางกิโลละหนึ่งร้อยบาทด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
เราวางเป้า ไว้ว่า สิ้นเดือนตุลาคม ราคายาง ข้นณเวลานี้น้ำยางตกกิโลกรัมละประมาณห้าสิบบาท เราจะขยับเพดานขึ้นไป จะเป็นหกสิบบาทหรือเจ็ดสิบบาท ก็ต้องทำ และภายในสิ้นเดือนพฤศจิกาปีนี้ ราคาต้องขยับขึ้นไปมากกว่าสิ้นเดือนตุลา และเช็คเช่นเดียวกันสิ้นเดือนธันวาคม เราเคาน์ดาวน์กับความสุขของพี่น้องชาวสวนยาง เราจะต้องหาทุกวิธีการนะครับขยับราคายางให้ไปถึงเพดานที่สูงที่สุดให้ได้ นี่คือกรอบและเวลาที่ไม่ใช่การเป็นการสร้างฝัน เพื่อหลอกลวงพี่น้องชาวสวนยาง แต่เรากำลังจะทำฝันที่เราฝันไว้ ให้เป็นความจริง เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ ให้กับพี่น้องชาวสวนยาง เราไม่ได้ที่จะ ทำเพื่อชาวสวนยางเท่านั้น แต่จะขยับทีละสเต็ปวันนี้เรามาเรื่องยาง นะครับแล้วเราจะไปทำเรื่องพืชเศรษฐกิจอีกหลายๆตัว
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นันนำมาฝากสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนและรับสิทธิ์ถึงสองเด้งผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสด้วย ยี่สิบ ตุลาคมนี้เรามีนัดกดลงทะเบียนรับสิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศนะคะคลิปนี้นาลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ